รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Polyplus ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
หลังไทยรัฐนิวโชว์กลับมาพบกับตัวแม่มาแล้ว ท่านผู้ชมฮะตัวพ่อของเราในวันนี้ไม่ธรรมดาเลยฮะจากคนที่ไม่เคยวาดรูปเลย วาดรูปไม่เป็นเลย อยู่ดีๆสามารถวาดรูปเหล่านี้ได้ฮะ บางคนบอกว่าเป็นพยัญ บางคนบอกว่าเป็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อครับหลังจากชีวิตของเขารู้จักกับคำว่าพยัญรู้จักกับการวาดรูปเหล่านี้ เราไม่รู้เป็นพยัญหรือเป็นอะไรเราไม่รู้ ชีวิตของเขา เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มประสบความสำเร็จ คนคนนี้ตัวพ่อที่เราอยากจะพูดคุยด้วยวันนี้ขอต้อนรับ อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้นี้เราได้เห็นเปิดภาพพยัญภาพอะไรทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นฝีมือของ ของคุณไพโรจน์ของอาจารย์ไพโรจน์เองเลย
ครับ
อาจารย์เรียนจบ เกี่ยวกับวาดรูปมาตอนที่ไหนฮะ
ตอนเรียนมัธยมก็เรียนสายพละ
ตอนเรียนมัธยมเรียนสายพละ
ครับ
ได้เรียนวิจิตรศิลป์ได้เรียนอะไร
ไม่ได้เรียนฮะ
แล้วการวาดรูปเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
<laughs> ย้อนหลังไปเมื่อ อาจารย์เริ่มเขียนยันมาสามปีแล้วเนาะ
สามปีอ๋อนี่เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดที่สามสี่ปี
ก่อน ครับเพิ่งเขียนได้สามปี
ฮะ
แล้วก่อนสามปีนั้นก็ มีพระมาเข้าฝัน อาจารย์ถึงห้าปีด้วยกัน
ฝันเรื่องซ้ำๆเดิมๆ
ซ้ำๆเดิมๆ เป็นระยะระยะ ตลอดระยะเวลาประมาณห้าปี
อืม
ก็ด้วย ความอยากลอง อยาก รู้ว่ามันจะเป็นจริงไหมก็เลยลองไปครอบครูเพราะว่าในฝันเนี่ย พระที่มาเข้าฝันเราเนี่ยบอกให้เราไปครอบครูเขียนยัน ว่าเราเนี่ยอดีตชาติเนี่ยเคยเป็นพระเขียนยันมาก่อน
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนวาดรูปไม่เป็นหรอกเป็นจบจบเป็นครูพละด้วยถ้าสมมติจริงเอาจบพละ
จบพละ
จบพละมาเนี่ย ความฝันเหล่านั้นที่เขาบอกเห็นเป็นภาพอะไรบ้างฮะในความฝันเหล่านั้น
หลวงพ่อก็จะพาไปในที่ต่างๆ
อืม
ฝันครั้งหนึ่งพอจบฝันครั้งนั้น ฝันครั้งต่อไปก็จะเริ่มต้นเหมือนต่อเป็นซีรีส์หนังเป็นเรื่องๆเลย ยาวไปเลย
ฝันอย่างนั้นอยู่ทั้งหมดห้าปี
ห้าปี ด้วยความที่เราไม่ไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้นะก็แต่ว่าใจหนึ่งเนี่ยอยากจะลองดีอยากท้าทาย เพราะในฝันท่านบอกให้เราไปครอบครูเพื่อเปิด ดวงหรือเปิดสมองเราอะไรประมาณนี้
อืม
ก็ลองดู
ตอนนั้นก็ยังไม่มีมีความเชื่อก็คิดว่าตัวเองฝันไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ความฝันที่มันเกิดขึ้นห้าปีต่อเนื่องกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันที่คุณไปครอบครู ครอบครูนี่เราถือว่าถ้าสมมติเราต้องการจะมีครูบาอาจารย์จะต้องการมีเออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองเราอยู่เราต้องไปครอบครู
ครับ
จำได้ไหมฮะไปครอบครูที่ไหนตอนนั้น
ครอบครูที่ หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดวัดอยู่ที่สระบุรีอำเภอหนองแคตัวท่านเองเนี่ยบวชเรียนตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเณรนะฮะแล้วก็ไปอยู่ที่เขมร
ฮะ อืม
จนบวชเป็นพระ ท่านเนี่ยเก่งในเรื่องของอักขระเลขยันต์โบราณภาษาขอมบาลีต่างๆ ตามตำนานของพระที่มาเข้าฝันอาจารย์เนี่ยท่านเนี่ยมี อาจารย์ของท่านเนี่ยเป็นพระเขมร เราก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ทาง Google นะ
อืม
แล้วก็รู้ว่าท่านเนี่ยมีอาจารย์เป็นพระเขมร อาจารย์ก็เลยเข้าไปค้นพระหาพระ ที่เคยอยู่เขมรก็เลยได้ไปเจอ
ก็คืออยู่ที่สระบุรีเนี่ยพระองค์นี้ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปรากฏหลังจากครอบครู อะไรเกิดขึ้นฮะ
ก็เขียนยันได้เลย
ฮะ
นี่คือเรื่องที่ มันเล่าให้ใครฟังมันก็ เขาก็ไม่เชื่อเรา
เขียนยันอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เป็นอักขระพอรู้บ้างไหมฮะว่าภาษายันภาษาอักขระเหล่านี้ มันเป็น
เดิมทีเนี่ย
ภาษาอะไรพอรู้แปลว่าอะไรนี่รู้ไหมฮะ
เดิมทีไม่รู้เลย
ฮะ
ตอนหลังจากครอบครูแล้วเนี่ยก็ให้หลวงพ่อเนี่ยท่านเขียนยันให้ดู ท่านก็เขียนให้หนึ่งผืนแล้วก็ได้พูดคุยกันว่า อักขระต่างๆที่หลวงพ่อเขียนเนี่ยมันเป็น อะไรบ้าง
อืม
หลวงพ่อก็เขียนนะโมพุทธายะนะมะอะอุอิสวาสุอะไรต่างๆซึ่งเดิมทีเราเราไม่มีความรู้ด้านนี้แล้วเราก็เขียนไม่ได้เลยด้วยซ้ำพอหลังจากครอบครูเสร็จได้พูดคุยกัน ก็เราก็เหมือนกับเราเข้าใจแล้วมีความรู้ได้ตอบโต้กันพูดคุยกัน
อืม
จนหลวงพ่อบอกว่า เก่งอะ
เก่ง
บอกว่าเราเก่ง
แสดงว่าแรกๆที่ก่อนครอบครูไม่รู้เลยแปลว่าอะไร
ครับ
แต่หลังจากนั้นปุ๊บ เริ่มดูออกแล้วว่าอันนี้มันแปลว่าอะไรมันมีความหมายเลยรู้หมดแล้ว
เหมือนเปิด เปิดสมองเราเลยเหมือนมีความรู้อยู่ในหัวเลย
ฮะ
หลังจากครอบครูเสร็จก็ เอากระดาษ เอ สี่ ที่มีอยู่ที่ห้องเนี่ย มาลองเขียนยันดู เขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆประมาณ สิบถึงยี่สิบ แผ่นได้ ก็ได้แบบเป็นยันสิบทิศ สวยงามมากทีนี้ก็เรียกน้องๆเลขาต่างๆที่อยู่หน้าห้องมาดูกันทุกคนก็บอกว่า มันสวยมากเลยนะมันมีพลังมากเลยนะ อาจารย์ก็เอาไปให้พระเกจิ เกือบทุกภาคของประเทศไทยเนี่ยที่ว่าเก่งเรื่องยันเอาไว้ให้หลวงพ่อดู
อืม
แต่ละองค์แต่ละท่านก็บอกว่า มันคือยัน ที่พิเศษมาก
อืม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเขาบอกนอกจากวาดยันปุ๊บ
ครับ
อยู่ดีๆ จากเป็นคนที่ไม่เคยเชื่ออะไรเลย มันเริ่มมีสิ่งเหนือธรรมชาติเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น
ชีวิตของนักธุรกิจชื่อดังคนนี้ไม่เคยเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์แต่ก็มักจะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งแม้กระทั่งที่สำนักงานของเขาเองซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ไพโรจน์เคยเล่าในรายการมูไนท์ช่องไทยรัฐทีวีของเรา ฟังกี่ครั้งก็ยังขนลุกไม่หาย
ครับ
ตัวผมเองเดิมทีก็ไม่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะ ทีนี้ว่าสมัยก่อนเช่าที่เขาอยู่แถว รัชดา
ครับ
พอทำมาได้สักแปดปีก็ประสบความสำเร็จก็มีเงินก้อนหนึ่งก็มาสร้างสำนักงานใหญ่
อืม
บนผืนดินแถวดอนเมืองเนี่ยทีนี้
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยมันมีทั้งต้นโพแล้วก็ต้นไทรอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ต้นไทรใหญ่มากต้นไทรหนึ่งต้นต้นโพหนึ่งต้นแต่ต้นต้นไทรเนี่ยใหญ่มากกินพื้นที่ประมาณไร่กว่า
โอ้โห
เฉพาะต้นไทรกินพื้นที่ไปไร่หนึ่ง
ต้นไทรไร่กว่า
แล้วผมก็ทำพิธีแล้วก็ลิดรอบออกตอนนี้ก็ยังอยู่ยังใหญ่อยู่ฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่ต้นโพต้นไทรยังอยู่ทีนี้พอเราย้ายเข้ามาอยู่ที่ใหม่เนี่ย เกิดเรื่องราวแปลกประหลาดเยอะแยะในในบริษัทแล้วก็มี
อะไรฮะคืออย่างเช่น
สมาชิกนับพันคนรู้เรื่องเหล่านี้ทั้งบริษัทเลย
เรื่องอะไรฮะ
ก็คือมีเหมือนผีเข้า เข้าร่างอ่ะเป็นเป็นคนแก่บ้างเป็นงูเจ้าที่บ้างเป็นเจ้าพ่อบ้าง
อ่าอ่าอ่า ในพื้นที่สามไร่เนี่ยนะฮะ
สามไร่ก็มันเป็นบริษัท
อ่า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 
แล้วเวลาผมจัดสัมมนามีคนเป็นพันๆคน
ครับครับมีมาเข้า
ผมก็ เข้าทั้งวันอ่ะเป็นปีอ่ะผมก็ไม่เชื่อ มีแม่บ้านอีกคนหนึ่งตั้งแต่ย้ายเข้ามาวันแรกเนี่ย รถขนของเข้ามาปุ๊บที่บริษัท หลังจากวันนั้นจำความไม่ได้เลยสามเดือน
ฮะ
ผีเข้าเขาพูดไทยภาษาไทยไม่ชัดไม่แข็งแรง
อืม
ก็แต่เวลาผีเข้าใช้คำว่าผีเข้า พูดไทยชัดและพูดไทยโบราณ
เออ อ๋อคือสาเหตุคุณผู้ชมนะฮะที่เป็นแบบนี้นะครับทางดรเองได้ให้ข้อมูลไว้นะครับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะมีชื่อเรียกเขาเรียกว่าวังงู
เออ วังงู
ทำไมก็ถึงเรียกว่าวังงู
วังงู วันที่ผมเปิดเนี่ยผมเปิดวันที่ห้าเดือนห้าปีห้าเป็นวันเสาร์ด้วยเสาร์ใหญ่
เออ เสาห้า
เสาห้าอ่า
เสาร์ห้าวันพระใหญ่ตอนเช้าวันที่ห้าเนี่ยมีงูเนี่ยตัวยาวประมาณสักแปดเก้าเมตร
แปดเก้าเมตร
แปดเก้าเมตร
ผมผมมีรูปถ่ายด้วยก็ถ่ายรูปไปได้ก็ ก็ไม่มีอะไร ก็ก็อยู่นะแต่ว่าคนคนที่ผีเข้าก็ยังเข้าอยู่ ผมก็เลยนิมนต์พระเกจิหลายรูปด้วยกันมาทำพิธีก็ไม่หาย
อืม
จนมาได้หลวงพ่อทองกึ่งวัดวัดเจดีย์หอยพอทำพิธีเสร็จปุ๊บก็ตอนนี้ จากวันนั้นนะปีจากปีกว่าตอนนี้ห้าปีแล้วผมย้ายไปที่ใหม่ ไม่มีไม่มีผีเข้าแล้ว
อืม
ก็ตั้งศาลใหญ่เลย
อ๋อหลวง หลวงพ่อองค์นั้นเป็นคนทำให้
หลวงพ่อทองกึง
ที่วัดเจดีย์หอย
มาทำที่บริษัทผมเลยทำทุกอย่างอ่ะที่ที่ อยากให้หายไง
เพราะฉะนั้นผีจะเข้าอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
เออ เข้าทางบริษัทมีพยานเป็นอูไปถามยามผมสิ
ผมเป็นรปภประจำบริษัทวินเนอร์นี้ตั้งแต่ปีห้าห้าเกิดมีผีสิงแบบ สมาชิกที่นี่ครับหลายสิบคน แม่บ้านพม่าอยู่ไม่ได้อยู่ที่นี่ ร่างแบบเขาอยากอยากจะกินอะไรอย่างงี้ไหมเขาเข้าสิงแม่บ้าน บางครั้งผมเจองู แบบ สงกรานต์จะลงนี้วันที่สิบสามผมเคยเจอสองครั้งเนี่ยฝังอย่างเงี้ยทีนี้ผมก็บอกว่าพ่อปู่ผมจะขอเข้าห้องน้ำ อย่าฝังผมเลยผมเป็นคนมารักษาทรัพย์สินของดรไพโรจน์เขา เขาก็หันหัวลงกลับไปทำเขาร่มใส่ครับ คิดกลัวเหมือนกันครับคิดว่าแต่ว่าเขาก็อยู่ส่วนเขาผมก็อยู่ส่วนเขาของผมใช่ไหม บางวันไหนวันพระใหญ่เนี่ย จะมีเสียงคนแก่ ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายสองคนอยู่ในร่มใสนี้เป็นประจำครับวันไหนวันพระ พูดหัวเราะคุยกันเหมือนกับคนไม่เคยเจอกันอย่างเงี้ยผมบางวัน บางครั้งผมก็กลัวนะสมัยก่อนยังไม่ตั้งศาลนี้ให้ใช่ไหมครับพอตั้งศาลนี้ให้ก็เริ่ม ดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่รปภที่มาอยู่ที่นี่สิบกว่าคนนะครับอยู่ไม่ได้บางคนอยู่ได้แค่สองชั่วโมงบางคนอยู่ได้สองวันบางคนอยู่ได้เจ็ดวัน มีผมคนเดียวที่อยู่ได้นานที่สุดไม่รู้มีอันเป็นไปอยู่เรื่อยครับมีคนมาตัดเนี่ยต้นไทรเนี่ยแล้วก็ไปป่วยตายถ้าไม่ขอขมาลาโทษก่อนจะตัด ไม่มีใครกล้าแตะต้องเลยต้นนี้น่ากลัวมากๆ
พี่จะได้ยินเสียงคนคุยกันบ่อยๆ เป็นเสียงคนแก่นะคะ ใช้คำโบราณ ใช้ศัพท์โบราณ ซึ่ง ก็รู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะ อะไรเนาะ มาหลังๆอีก พี่แดงก็ด้วยเป็นคนที่ปฏิบัติอยู่แล้ว สวดมนต์ไหว้พระทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็ได้ได้เห็นก็คือ เห็นด้วยตาเลยเนี่ย เวลากลางวันอย่างนี้นะคะ เห็นเป็นงูใหญ่ค่ะ เป็นงูใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็มีบริวาร ยั้วเยี้ยไปหมด ซึ่งถามว่าเราตกใจไหม เราตกใจค่ะ ด้วยว่าวิเป็นมหัศจรรย์หรือว่าเราอุปมาอุปไมยไปเอง เราเพ้อไปเองนะคะ ก็ตั้งสติ ตั้งสติแล้วก็หลับตานิ่ง คือท่านอาจจะมายืนยันว่าสิ่งที่เขาเล่ากันเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นนะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องโกหกนะ เขามีจริง เราต้องศรัทธา ต้องศรัทธา ต้องคารวะ กราบไหว้และให้ให้ความนับถือในสถานที่นี้ที่ว่าสมควรทำอะไรนะคะ นั่นแหละค่ะ พี่คิดว่าเป็นเช่นนั้น
แม้แต่เรื่องราวในวัยเด็กที่ดูเหมือนว่าอาจารย์ไพโรจน์จะมีแรงดึงดูดพระเครื่องในตำนานพระศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเด็ดว่าดังอาจารย์ก็มีสะสมมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วครับ
ตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนชายโรงเรียนอยุธยาวิไลนะเรียนสายพละเนี่ย ก็ จะมีคนเอาพระมาให้เยอะ แล้วก็ได้เช่าบูชาตอนนั้นก็ไม่มีตังค์เยอะแล้วฮะองค์ละบาทสองบาทห้าบาทอย่างนี้เอง แต่ก็ได้มาเยอะมากนะฮะเป็นพระ
พระถูก
ยอดธงบ้างพระทองคำเลยนะ
เป็นพระทองคำ
ครับ
อยู่ดีๆมีคนเอาทองคำมาให้ในราคาถูกๆกี่บาทฮะ
ครับ เยอะ
ตอนนั้นที่แบบได้มาองค์ละที่บูชามาองค์ละเท่าไหร่ฮะ
เป็นองค์องค์ องค์ละสองบาทสิบบาทห้าบาท
องค์ละสองบาทนี่คือน้ำหนักทองหรือมูลค่า
มูลค่า
อยู่ดีๆทองคำแต่คุณได้เงินได้ได้พระทองคำมาในราคาสองบาทสิบบาท
ครับ ครับ
เมื่อกี่ปีที่แล้ว
สามสิบปี
สามสิบปีที่แล้ว
ครับสามสิบกว่าปี
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ดีๆคุณเป็นคนอยุธยาเพื่อนด้วยกันเนี่ยแหละ
ครับ นักเรียนด้วยกัน
เพื่อนนักเรียนด้วยกันเอาพระ แต่พระที่เอามานั้นขอโทษนะฮะ
ครับ
ทองคำองค์ไหนฮะเป็นองค์แรกๆ
ทองคำ องค์แรกๆก็ประมาณนี้ฮะ
นี่ขออนุญาตจับนะฮะ
ครับเป็นพระยอดธงอยุธยา
เป็นพระยอดธงอยุธยา
ทองคำ
เป็นทองคำนี่นะฮะ
ครับ
น้ำหนักไม่ได้เบานะฮะ
ครับ มีองค์ใหญ่ก็มี
องค์นี้อาจารย์ได้มากี่บาท
จำไม่ได้เพราะเยอะ
ก็สามบาทถึงห้าบาท
เยอะเยอะมากฮะ ครับ
นี่เพื่อนเพื่อนอาจารย์บอกมาเขาเอามาจากไหนกันอ่ะ
คนอยุธยาเขามีกันอยู่แล้ว
อันนี้โอ้โหอันนี้คือเป็นกิโลนะฮะเนี่ย
ครับ
อันนี้น้ำหนักทองเป็นกิโลนะฮะ
สิบ
อันนี้คือพระยอดธง
หนักหนัก ครับอันนี้พระสามขาสมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
ทองคำ
ทองคำแท้ๆเลยทั้ง
ครับ
ทองคำตันๆน่ะ
ครับ มีอีกหลายองค์เนี่ยที่เลื่อมมานี่ก็มี
อยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้มาในราคาที่เราซื้อได้ด้วย
ครับ
คือหลักบาท
ครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเอามาให้อยู่
เคยเอาไปเช็คบ้างไหมฮะเป็นพระสมัยไหน
เป็นพระอยุธยาเขาขุดกันตามดินตาม สระน้ำต่างๆเก่าโบราณนะ
เขาจะเจอกันมา
ครับจะมีนักประดาน้ำงมกันอยู่ เจอเขาก็เอามาให้ขายให้เรา
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
มีอยู่ครับ
องค์ไหนที่ราคาสูงสุดตอนนี้ฮะ
โห บอกไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ก็ยอดธง
อันนี้พระยอดธง
ยอดธงทั้งนั้น
พระยอดธงเขามีความเชื่อว่ายังไงฮะ
เป็นเป็นพระออกศึกแล้วได้ชัยชนะ
อ๋อเป็นพระออกศึกไม่ได้ชัยชนะ
ครับ
อาจารย์ก็จะเก็บไว้อย่างนี้เลย
ครับ
ก็เก็บสะสมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มาเองด้วยไม่เคยดิ้นรนหายไกวเออ
ครับ มี มีเป็นมีเป็นพันองค์
ไม่ มีเป็นพันองค์เป็นทองคำกี่องค์
ครับ ทองคำทองคำหมดเลย
ทองคำหมดเลยแสดงว่าที่เวลาที่เขาเก็บขึ้นมาได้เป็นเงินมาก็จะเป็นทองคำหมดเลย
มีเงินก็มีเงินเงินก็มี
ฮะ
เงิน
อืม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นทองคำ สรุปแล้วก็คือเป็นของร้อยปีพันปีเนี่ยแหละ
เป็นของสมัยกรุงศรีอยุธยา
สมัยกรุงศรีอยุธยาอาจารย์บอกมีเป็นพันๆองค์
ครับ
เป็นทองคำหมดด้วยเคยเอาไปตีมูลค่าไหมฮะ
ทองคำหมดเลย ไม่เคย
เคยเอาไปเช็คไหมฮะว่าเป็นของอยุธยาจริงไหม
เป็นของยาจริง
เคยไปเช็คมาแล้ว
ครับ
แล้วมีเยอะขนาดนี้เอาเก็บไว้ที่ไหน
เก็บไว้ที่บ้านนะ
ไม่กลัวหาย
ไม่กลัว <laughs> เก็บไว้นานแล้ว
แต่ส่วนใหญ่แปลกตรงที่เขาจะมีมาเอง
ครับมีคนเหมือนกับเราเป็นศูนย์รวม
แต่ก็เป็นทองคำเกือบหมด
ครับ
ส่วนใหญ่ที่อาจารย์ได้มาจะเป็นทองคำ
คือเราเรารับทองคำ
อ๋อคุณหาเฉพาะทองคำ
ใช่
ก็เลยได้ทองคำเคยได้ราคาถูกสุดต่อองค์เนี่ยองค์ละเท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็ประมาณสามบาทห้าบาทตอนสมัยเราเป็นเด็กอายุสิบสี่สิบ
องค์ไหนสามบาทห้าบาทยังมีอยู่ไหมฮะ
ก็เนี่ยแหละพวกนี้แหละกลุ่มพวกนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อก็คือองค์องค์นี้เนี่ยช่วยหยิบมานี่นี่ก็คือพวกนี้
เนี่ยเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ก็ใช่
อันนี้สามบาทห้าบาท
ครับ
หมายถึงว่าราคาที่ซื้อมาสามบาทห้าบาทตอนนั้น
ครับ
สมัยอาจารย์เป็นเด็ก
ครับอายุสิบสี่สิบห้าเอง
ๆโอ้ก็ไม่เด็กเป็นวัยรุ่น
ครับ
สามบาทห้าบาทก็ได้มา
มสองมสามเนาะมัธยม
มีองค์ไหนที่เคยแสดงปาฏิหาริย์แล้วบ้าง
คือตั้งแต่ได้ได้มาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าชีวิตมันมันผูกพันกับ กรุงศรีอยุธยามาก
อืม
คน ตั้งแต่เกิดมาคนก็บอกว่าหน้าตาเรามันเป็นคน คนกรุงศรีอยุธยา
อืม
หน้าโบราณ
และเป็นคนเกิดที่อยุธจังหวัดอยุธยาด้วย
ครับ
แล้วก็ได้แต่ของเก่าๆกลับมาอย่างเงี้ย
เยอะเลยยังมีพระ บูชาอะไรอีกเต็มบ้านเลย
อืม อืม
นอกจากจะเป็นนักสะสมพระเครื่องแล้ว อาจารย์ไพโรจน์ยังชอบทำบุญ สร้างพระสร้างโบสถ์ไถ่ชีวิตโคกระบือ รวมถึงให้ทุนการศึกษาเด็กด้อยโอกาสอีกด้วยครับ
ทองสีแดงเก็บไว้นะครับจนกว่าเราจะได้เรียนจบชั้นสูงๆนะครับห้ามทิ้งซองนะครับถือว่าเป็นกำลังใจนะครับให้กับตัวเองนะครับนี่นะครับห้ามเอ่อเอาเอาเงินไปใช้ได้ครับเอาตังไปใช้ได้ครับแต่ทองซองหนึ่งห้ามทิ้งนะวันไหนที่น้องๆนะครับท้อแท้นะครับเจอเจอในอุปสรรค
และแน่นอนตอนนี้กลายเป็นคนดังไปแล้วฮะ ดังมาจากการเขียนยันเคยคิดไหมว่ายันของตัวเองจะเป็นมีความต้องการใน ในในท้องตลาดขนาดนี้
เดิมทีเขียนแล้วก็ ผืนแรกที่เขียนไซส์ใหญ่ที่สุดก็คือขนาดเมตรคูณเมตรนะแล้วก็
อืม
คนที่อาจารย์เขียนให้ก็เป็นลูกศิษย์ที่เป็นคนขับรถที่อยู่หน้าห้องนะฮะเป็นเลขาด้วย เขาก็ไปซื้อแผ่นแคนวาสมาให้อาจารย์เขียนไปซื้อแผ่นเล็กๆแต่มันไม่มีก็เลยไปซื้อแผ่นใหญ่มาที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
ก็เลยจะเขียนยังไงก็เริ่มเขียนจาก ตรงกลาง เล็กๆแล้วค่อยขยายไปทีละรอบทีละวงทีละชั้นมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนจบ ไซส์เมตร พอเขียนเสร็จก็ให้เขายกแล้วก็ ให้เอาไปถือดูไกลๆเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่เราเขียน
ใครเขียนก็ไม่รู้
ใช่แต่เราเราเป็นคนเขียนนะ
เออ ใช้เวลาเขียนต่อแผ่นอย่างรูปใหญ่ๆเงี้ยใช้เวลาเขียนนานแค่ไหนฮะ
ถ้าไซส์เมตรคูณเมตรอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็เสร็จแล้วไว
มันเขียนมาได้ไงคุณยังไม่รู้ตัวเองเลย
ครับ มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้เพราะบางคนเขาก็ไม่เชื่อเหมือนเรา
อืม
ตัวเราเองก็ไม่เชื่ออยู่แล้วแล้วเรามาเจอเรื่องแบบเนี้ย เราก็ต้องเชื่อ
วันนี้ตัวอาจารย์เองอาจจะเล่าได้ไม่เต็มปากคนคนนี้ โตมาจากเราการขายโฆษณาทีวีฮะ ขายโฆษณาทีวีตั้งแต่มาดามเข้าวงการบันเทิงวันแรกเลย
อืม
เห็นมาตลอดจนวันนี้เขากลายมาเป็นลูกศิษย์ ลูกหาอาจารย์ไปแล้ว
ครับ
จากที่เป็นพนักงานประจำอยู่อย่างนั้นมาสิบกว่าปีนะฮะ
ทิ้งเงินเดือนหลักแสนเลย
ทำไมวันนั้นคุณสามารถลาออกจาก เงินเดือนที่สร้างชีวิตคุณมาได้
มาแล้วค่ะตัวแม่